การแก้ปัญหาควันจากการเผาไหม้ของหม้อไอน้ำ ไม่ให้มีเขม่าและควันดำ แก้ไขโดยการติดตั้งเครื่อง WetScrubber หรือเครื่องดักเขม่าแบบเปียก โดยบริษัทลามินาร์ซัพพลายเป็นผู้ออกแบบติดตั้งเครื่องจักร สามารถติดตั้งและแก้ปัญหาของระบบนี้ได้ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า สิบ ปี ติดตั้งถูกหลักวิศวกรรม ติดตั้งเสร็จเริ่มการใช้งานโดยโยนเชื้อเพลิงที่เป็นไม้ฟืนแบบเปียกเข้าไปในระบบ เต็มที่เหมือนการใช้งานปกติ แล้วเริ่มสังเกตดูจากควันที่ออกจากห้องเผาไหม้ ช่วงแรกๆอาจจะมีเป็นสีเทาอยู่บ้าง และหลังจากเชื้อเพลิงลุกไหม้เต็มที่เราจะเห็นว่าเขม่าวควันแทบจะมองไม่เห็นหรือมีสีกลมกลืนกับท้องฟ้า ทำให้ได้ตามประสิทธิภาพและวัตถุประสงค์ของการใช้งาน และไม่มีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมของระบบเผาไหม้นี้ เรามีวิศวกรเป็นผู้ออกแบบและเซ็นรับรองระบบทั้งสิ่งแวดล้อมและระบบเครื่องกล สนใจติดต่อได้ที่บริษัทลามินาร์ซัพพลาย ขอบคุณครับ